สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูยำหมูยอนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ พอดีว่าป้านะคะได้หมูยอมาจากอุบลนะคะ สายอีสานนะคะ เป็นแท่งๆแบบนี้เลยค่ะ ห่อด้วยใบตองนะคะ และหมูยอชิ้นใหญ่มากนะคะ ทีนี้เราก็นำหมูยอที่ได้นะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะเป็นขวางหรือแนวตรงนะคะ อันนี้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งแท่ง เสร็จแล้วอย่าลืมไปลวกน้ำนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนการทำค่ะ พริกสีแดงสีเขียวค่ะ จินดาหรือพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็ผงอร่อยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ครบสามรสเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมแขกของเราลงไปค่ะ หอมแขกหนึ่งหัวนะคะ ตามมะเขือเทศนะคะ หนึ่งลูก แล้วก็หมูยอของเรานะคะ ที่ผ่านกระบวนการลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะ ผักชีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะทานมื้อไหนก็ได้นะคะ เมนูยำนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ใส่จานนะคะ สีขาวๆค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีหมูยอนะคะ ในตู้เย็นนะคะ สามารถนำมาทำได้เลยนะคะ เมนูนี้รับรองค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ